เมื่อเร็วๆนี้ ศูนย์ประสานงานเครือข่ายอุดมศึกษาสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก ได้จัดพิธีแต่งตั้งอัศวินพันตะวัน Senior Knight แก่คณะกรรมการชมรมพุทธจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ ที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นปีที่ 4 ณ ห้องพุทธางกูร สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก จังหวัดปทุมธานี ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการยกย่องในความเสียสละของนิสิตนักศึกษา ผู้ทำหน้าที่คณะกรรมการชมรมพุทธมาอย่างต่อเนื่อง 4 ปี ในมหาวิทยาลัย โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มนทร สิริธโร ประธานกรรมการบริหารงานเครือข่ายอุดมศึกษา สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก เป็นประธานในพิธี ได้มอบสัญลักษณ์ Crystal Knight ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศแก่อัศวินพันตะวันทุกคน พร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อให้กำลังใจในการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ช่วงปีสุดท้ายในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีได้ถวายใบความตั้งใจ สิ่งที่จะทำในช่วงปีสุดท้ายของการเรียนนี้ พร้อมทั้งรับของที่ระลึกจากพระอาจารย์ และบันทึกภาพความประทับใจร่วมกัน โดยพิธีแต่งตั้งอัศวินพันตะวันในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการเชิดชูเกียรติยศ แต่ยังเป็นการส่งต่อกำลังใจและแรงบันดาลใจ ให้กับคณะกรรมการชมรมพุทธ โดยมีพี่ๆบัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นน้อง เพื่อทำหน้าที่จัดกิจกรรมสร้างแสงสว่างในมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ